มาดูแม่ครัวครับ
บอกแน่ว่านี่คือเนื้องัวหน้าโพ ผู้ใดอยากยกมือสายไฟมา ไม่ใช่ไข่เฮ็ดอยู่
เนื้องัวเนื้องัวใส่เนี่ยเนื้องัว
เนื้องัวเนื้องัว
อ๋อสิ
น่วมเนื้องัวเท่าแก่พัด
ขางัวตัวหนึ่งลงงัวตัวหนึ่งมาสิ
นี่ครับ วันนี้เป็นวันพักผ่อนครับ
อืม
ของทีมงาน
เออกินวัวทั้งวัวทั้งหมูน่ะ
เนื่องจากหมู่บ้านสงแดงนี่
เออ
มีงานกฐินครับวันนี้
เออ กินวัวไปก่อน
ก็เลยถือโอกาส หยุดให้คนงานพักผ่อนก่อน
งาน
ก็จะมีแม่ครัวแล้วครับ ทำการ ซอยหนัง
ซอยหนัง ไม่ใช่ไหมเห็นอยู่ว่าจะตัวในทาหรอ
ตัวตัว
ไม่มะกรูดมันยัง
ว้า
สวยแก่
ว้า
หางมันเอาไปเห็นอย่างหางมัน
ต้มซุปต้มซุป
เดี๋ยวจะลดซุป
ต้มซุปหนาอันหางวัว
แรง
ก็อย่ากินว่าต้มซุปหางวัว
โอ้นี่หางนี่ก็ขายร้อยกว่าบาทได้สองร้อยเลย้
เอ ยร้อยสองร้อยกูเดี๋ยวจะหาง
หางนั่น
ต้มซุปหางวัว
บ่ให้งานบ่ตั้งแต่เช้า
บ่ให้หอดหูบ่ให้หอดตีนอุตส่าห์ตั้งหูเน่า
นี่ครับ ขี้เกียจทำงานครับ
ไม่สบาย
หัวต้ม
มาซุกอยู่ตามใต้ถุนเล้าครับ
ทีมงานฟ้าบันดาล
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปฟ้อน
หูจอซุ่มมูนั่นลูก
อันนั้นแล้วฮะ
บ่พวกนั่นลูก ลูกนั่นหนังหนา
สิไปฟาดอย่าง
จะไปฟ้อนรถแห่
สะบัดขน
เดี๋ยวจะไปสะบัดคนยังน้อยนั่นล่ะแถวนี้ก็
มือแรกก็เก็บน้ำปุยเซียนออกให้กันได้นะ
เออ
มาเตะเส้นน้ำปุยเซียน
เขาแห่เด้กระถินกระถิน แห่พ่อบอกตีเล็กมาแห่เนี่ย
ไปนอนอยู่
ฝากไปบอกตีเล็กนะ
ตัว เออเอ้ยฝ่ามาเด้อเขาอันนั้นละเด้ นั่งก็เฮ็ดไว้ถ่าแล้ว ฝ่ามา
ป้ามาเด้ออัน อันพ่อใหญ่ทุนแม่เอิญพ่อใหญ่ทุนอยู่กินฮอด
ดีครับ
เร็วเร็วเร็วมารับพวงมาไล่อยากได้บ่พวงมาไล่มื้อนี้
เครื่องดื่มเป็นยังไงเครื่องดื่มอ่ะ
เราโทษนะเด้อนี่ เราโทษเด้อนี่เราโทษหวานหวานบุญกฐินหวานชุ่ม
นี่ครับ ฝากไปถึงทีมงานรถดำด้วย
กินฮอดรถดำเด้อทุกคนทุกคน
ขางัวไปโตมันสิขางัวโตนึง มันมีคนเอาบ่เดี๋ยว
นี่
เออกินฮอด
มัน
ฆ่าวัวตัวหนึ่งครับ
รถดำทุกคนทุกคนเด้อ มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยว
อันนี้มีน้ำยา
มากินมีน้ำยาเด้อมื้อนี้
เออ มีน้ำยาลอยหน้าด้วยลูกชิ้นปลากราย
เออ
ปลาน้องดีบ่
พักงานเออปลาน้องนี่แหละ
บัว ปลาน้องปลาเคียบ ปลากรายมาจากหน้องปลาเคียบ
สบายที่บอมี เออ
เออไม่ใช่ขายปลาดุกเจ้า
มีก็ลวก เออเออนี่ก็พูดอ่ะ
กินนี่กะทิกินละนอนกินละนอนไม่ได้ป้อนหรอก
เออ เคย ยังมีเฮ้ยในบออยู่
เออยำนี่มันต้องปลา ยำนี่มันต้องอันนั้นเนาะปลาแห้งเนาะปลาโขงเนาะ ปลาคอเฮาอยู่บ้านนี่เด้อ
ก็ประเภทนี้
ตลาดนี่
นี่ครับ
ตลาดบ้านนี่เด้อ
วันนี้ ที่บ้านปอแดงก็มีบุญกฐินเหมือนกัน
แต่ไม่ไป
แต่ไม่ไปครับ วันนี้
จะมาเต้นอะไรแล้วไอ้
จะมาเต้นเฉลิมพลมาละครับ
เออ
แล้วก็หญิงลี
ยิงลี จะมาเต้นยิงลีครับ
ไปซื้อโซดาปะ โซดามาเร็ว
เสาเต้น
เอา
ย่างห่างย่างห่างอยู่
ไปเจ้าถอดเมื่อกี้เห็นยัง
ถอดเล่นซื่อๆเนี่ย
ถอดเลย ถอดมาอัดจระบีครับ แล้วก็จะใส่คืนครับ
อาจจะมีจนเล่นเนี่ย เออยัดสลาบเขาไม่ได้แต่ก่อนเขาดี ที่พวกเขาอ่ะ
เนี่ยครับ เมื่อเช้านี่เหลี่ยมครับ ขี้เกียจลงไปทำงานครับ บอกว่าปุงสลักปุงกีหักครับฝาเจาะ ถอด ถอดออกมาดูแล้ว ไม่หักครับ ขี้เกียจครับ โทรไปแต่เช้าแล้วครับ บอกว่าถ้าไม่มา จะไม่ทำงาน พอมาแล้วก็ไม่ทำเหมือนเดิมครับ
บ่เคยอยู่บ่เคยยังไงกันว่าอาการไปบ่ได้
นี่ครับ วันนี้ ก็จะ หยุดงานกันครึ่งวันครับ นี่ เพิ่งพักเที่ยงก็จะเดินรถมาจอดแล้วครับ หยุดครึ่งวัน ให้ทีมงานได้พักผ่อนครับ นี่ขึ้นมากินข้าวเสร็จก็จะไปเดินรถมาจอดกันแล้วครับ วันนี้ ที่หมู่บ้านมีบุญมีงานครับ เป็นงานกฐิน ของหมู่บ้านสงแดงครับ โอเคครับ ลากันไปก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ